ถ้าจะให้พูดถึงหนึ่งลูกศิษย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงมาก พี่ป๊อปขอยกพี่พีมม สี่ ตอนนี้พี่พีมนะครับหรือเฮียพีมของพี่ป๊อปเนี่ยเรียนอยู่อัสสัมชัญธนบุรีห้องสเต็มซึ่งก็เป็นห้องเก่งที่สุดของโรงเรียน ต้องบอกว่าเด็กคนนี้เนาะเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วเข้ามาเรียนกับพี่ป๊อปตอนนั้นสอนซูมแรก ๆ เลยนะครับ ก็จำได้เลยว่าครั้งแรกสุดที่เข้ามาคือพื้นฐานไม่ไหวแล้ว นะครับ หลังจากที่เขาเรียนกับพี่ป๊อปไปหนึ่งเทอมเนี่ยเขาทำตามที่พี่ป๊อป พูด พี่ป๊อปมอบหมายที่พี่ป๊อปสั่ง และพี่ป๊อปสอนทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งคะแนนสอบกลางภาคของม สอง เทอมหนึ่งของเขาออกมาเป็น สิบเก้าจุดห้า เต็ม ยี่สิบ ตอนนั้นพี่ป๊อปก็โอเค ดีใจด้วยพีม แต่พีมแอบมากระซิบตอนหลังว่าพี่ป๊อปเชื่อไหมว่าตอนม หนึ่ง ผมได้เพียงแค่ สี่ เต็ม ยี่สิบ เพราะฉะนั้นพี่ป๊อปจะเชื่อเลย เชื่อแบบเชื่อสนิทใจว่าถ้าเด็กคนไหนก็ตามที่พร้อมจะพัฒนาที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลง ขอให้หนูตั้งใจจริงๆ แล้วก็ยึดตามพี่พีมเป็นตัวอย่าง พี่ป๊อปเชื่อว่าคนทุกคนทำได้ และสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ